ใครมีปัญหาพุงล่างท้องป่องท้องย้วยนะคะ วันนี้ดาวมีท่าออกกำลังกายค่ะ ที่คุณสามารถยืนทำตามได้เลยนะคะ และเป็นท่าง่ายมือใหม่ทำได้ค่ะ นอกจากออกกำลังกายแล้วในสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการทานผักแล้วก็ Probiotic ค่ะ ให้เพียงพอในแต่ละวันนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกินผักเลยนะคะ หรือว่ากินผักยากอยากเติมสารอาหารดีๆให้กับร่างกายทุกวันเนี่ยวันนี้นะคะ เราไม่ต้องปั่นน้ำผักอีกต่อไปค่ะ เพราะดาวมีตัวนี้เลยค่ะ เป็น QminC Smoothie Probiotic นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นเครื่องดื่มสมูทตี้ค่ะ ที่อัดแน่นไปด้วยผักและผลไม้เกรดพรีเมียมจากยุโรปนั่นเองค่ะ ซึ่งผักผลไม้ของเขาเนี่ยเก็บสดในฟาร์มที่ปลอดสารพิษอีกด้วยนะคะ รวมทั้งเขายังมี Probiotic ค่ะ ที่มีงานวิจัยทางคลินิกเนี่ยรับรองประสิทธิภาพระบบการย่อยอาหารนะคะ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันได้ค่ะ เขาไม่มีการเติมน้ำตาล แล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียอีกด้วยนะคะ รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ดาวลองทานไปสักพักเนี่ยก็รู้สึกว่าการขับถ่ายเนี่ยดีขึ้นนะคะ ผิวดีขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลามากๆด้วยนะคะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราอยากกินสมูทตี้ผักผลไม้เราจะต้องแบบเตรียมตัวเตรียมของเตรียมวัตถุดิบนะคะ แล้วบางวันเนี่ยเราไม่มีเวลาจริงๆ เราก็จะไม่ได้ทานเลย แต่ตอนนี้สะดวกสบายมากค่ะ แค่เราเนี่ยเดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะแล้วก็สามารถดื่มสมูทตี้ได้แล้วค่ะ แล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยนะคะ พกพาได้ง่ายค่ะ ดาวเลยอยากให้คุณได้ลองจริงๆค่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับท่าแรกของเรานะคะ ท่านี้เป็นท่า knee to chest lift นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะเป็นการดึงเข่าค่ะ สลับซ้ายขวาแบบนี้ขึ้นไปนะคะ โดยที่มือของเราค่ะ ยกขึ้นสลับกันแบบนี้เลยนะคะ ท่านี้นะคะเป็นท่าที่โดนหน้าท้องล่างดีมากๆเลย แบบที่เราไม่ต้องนอนบนเสื่อแล้วก็ทำท่าครันช์ให้เจ็บหลังเลยค่ะ อีก สิบ วินาที วันนี้นะคะเราออกกำลังกายแค่ไม่ถึง สิบ นาที อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้ทำให้จบคลิปนะคะ ต่อไปค่ะ ท่าที่สองของเรานะคะ เราจะเป็นการดึงเข่าของเรามาสลับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ โดยที่เข่าแตะศอกค่ะ ท่านี้นะคะ แต่ถ้าเราดึงมาแล้วมันไม่แตะจริงๆเนี่ยก็ไม่เป็นไร ให้เราเนี่ย เอ่อ ดึงขึ้นมาให้สูงมากที่สุดที่จะทำได้นะคะ ท่านี้เป็นท่าที่ปรับมาจากท่า bicycle crunch แบบนอนค่ะ แต่เราทำแบบยืนได้เลยเนาะ บิดตัวก็จะทำให้เราโดนหน้าท้องข้างๆด้วยค่ะ หายใจออกตอนที่เราดึงเข่าสลับกันนะคะ อีกแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ มือของเรานะคะประคองศีรษะไว้เพื่อให้ได้บริหารในส่วนของต้นแขนไปในตัว เรียบร้อยค่ะในส่วนของท่าที่สอง ทีนี้ท่าที่สามกันบ้างนะคะ ท่านี้เป็นท่า Side Crunch ค่ะ Side Crunch จะ จะเน้นๆให้นะคะ ในส่วนของหน้าท้องข้างๆ และเราก็ยังได้ในส่วนของหน้าท้องล่างอยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้ยิ่งเรา crunch ไปหาเข่าเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้เราโดนหน้าท้องข้างๆมากขึ้น เราจะทำแบบซ้ายขวากันเลยนะคะ ปกติแล้วเราจะทำท่านี้แบบทีละข้าง แต่วันนี้เรามีค่อน เอ่อ เรามีเวลาค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เลยอยากให้แบบได้ทำหลายๆท่าเลย รวบให้เลยค่ะ เป็นซ้ายขวาพร้อมๆกันเลย อีกห้าวินาที เสร็จแล้วมาต่อกันเลยค่ะ ท่านี้เราจะเริ่มแบบไวนิดนึงนะคะ ดึงเข่าค่ะ ทีละสองครั้งนะคะ ข้างละสองทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย knee to elbow twist นะคะ ซ้ายขวาเลยค่ะ ท่านี้ใครที่อยากคาร์ดิโอเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถกระโดดไปพร้อมๆกับการดึงเข่าแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากกระโดดอยากเน้นแค่หน้าท้องนะคะ แบบ low impact แล้วก็ทำตามดาวได้เลย อีกสิบวินาทีค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปในท่า squat ลงไปนะคะ จากนั้นกระโดดขึ้น แล้วก็ดึงเข่าสองข้างสลับกันแบบนี้นะคะ ท่านี้จะเพิ่มความเหนื่อยขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ว่าใครนะคะที่ไม่อยากกระโดด สามารถเขย่งเท้าก็ได้เหมือนกันค่ะ ดึงซ้ายขวาสลับกันนะคะ โดยอาจจะเป็นข้างเดิมที่เรายกขึ้นครั้งแรกนะคะ หรือถ้าใครที่อยากทำสลับกันก็ได้เหมือนกัน อีกสิบห้าวินาทีค่ะ แป๊บเดียวก็ครึ่งทางแล้วนะคะ ไวมาก ใครที่แบบไปเที่ยวนะคะ หรือว่าอยู่บ้านแล้วแบบไม่อยากนอนออกกำลังกาย ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเซฟไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ ท่านี้เราจะยกขาสลับกันซ้ายขวานะคะ แล้วก็ปรบไป โดยที่มือของเรานะคะ เราจะทำแบบสลับกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากให้โดนต้นแขนมากขึ้น ให้เรายกแขนสูงขึ้นแบบดาวตอนนี้นะคะ ท่านี้กระโดดก็ได้เหมือนกัน เป็นไงบ้างคะ ถ้าวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีท่าใหม่หลายท่านะคะที่ได้ลองกัน โอเคค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ก็ช่วงที่เราออกกำลังกายนะคะ เหนื่อยๆเนี่ย เราก็สามารถจิบน้ำได้นะคะ ของดาวก็จะเป็นจิบเป็นตัว QminC Smoothie นะคะ Probiotic ตัวนี้ค่ะ มาค่ะ ต่อกันเลยนะคะ อีกนิดเดียว ท่านี้เวลาเปิดนะคะ ต้องทรงตัวดีๆนิดนึง ข้างที่เราวางบนพื้นเนี่ย เราสามารถวางน้ำหนักให้ทั่วฝ่าเท้าได้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการทรงตัว การเกร็งหน้าท้องร่วมด้วยเนี่ย ก็จะช่วยได้ค่ะ อีก สิบ วินาทีเรียบร้อย ต่อไปนะคะ เราจะกระโดดซ้ายขวาแบบนี้นะคะ สลับกัน แล้วก็ดึงเข่าขึ้นมาค่ะ ซ้ายขวาเหมือนกัน จะงงๆนิดนึงนะคะ ค่อยๆทำ ไปค่ะ crossover knee lift ซ้ายขวาอีกไม่กี่ท่านะคะ ก็จะเสร็จแล้ววันนี้ อีก สิบ วินาทีค่ะ สำหรับท่านี้สู้ๆ ฮึบไว้ ห้า วิเอง สุดท้ายแล้ว เย้ ต่อไปนะคะ เราจะดึงเข่าแล้วก็ดึง เอ่อ เตะไปข้างๆแบบนี้นะคะ เราจะออกแรงในการเตะค่ะ ไม่ใช่การเหวี่ยงขานะคะ ท่านี้ก็คือได้ในส่วนของหน้าท้องล่าง แล้วก็หน้าท้องข้างๆ ได้ต้นขาด้วยค่ะเซเซนะคะ ต้องพยายามทรงตัวดีๆ โอเคค่ะ และท่าต่อไปของเรานะคะ เราจะเตะไปข้างๆแบบนี้ สี่สิบห้า องศา แล้วก็สับมือของเราลงแบบนี้นะคะ สลับกันซ้ายขวาเลย ก็ถือว่าเป็นท่าสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะ ไวมากแป๊บเดียวเอง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เซฟไว้เป็น favorite ได้เลย เพราะว่าวันไหนที่เราอยากเล่นหน้าท้อง หลังจากที่เราออกกำลังกายหลัก หรือว่าวันไหนที่เราไม่มีเวลา มีเวลาแค่ สิบ นาที ก็ทำตามคลิปนี้ได้นะคะ อีก สิบ วินาทีสุดท้ายค่ะ ยกขาขึ้นมาสูงๆ สับมือลงไป เยี่ยมเลยค่ะ
ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายของเราในวันนี้ค่ะท่าง่ายแต่ burn เยอะมากๆเลย ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเติมผักผลไม้ให้กับร่างกายตัวเองได้แบบง่ายๆเนี่ยก็อย่าลืมไปลองนะคะ QminC Smoothie Probiotic ค่ะ ซึ่งสูตรที่ดาวชอบเนี่ยจะเป็นสูตรสีเขียวนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเปรี้ยวๆหวานๆตอบโจทย์ดาวมากๆเลยแล้วก็ชอบรสชาติมากๆนะคะแล้วก็มีผักผลไม้สีเขียวเยอะมาก แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากลองเขาจะมีทั้งหมด สาม รสชาติด้วยกันนะคะ จะมีแต่ละสูตรสามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลย ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทต่อขวดเท่านั้นเองค่ะ สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ดาวไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ